အားလုံးငြ ल ल ိမ်းလာပါဘဝမှာအလစင်တခាយရဲဘဏမဖြက်လဲဘဏမရလဲဆိုတာအာတချို့လူတွေကတိကျင်တိမယ်တချို့တလူတချို့လူတွေကတိကျင်မှမတိမယ်တချို့လူတွေကတိပီဒါလည်းပြင်မယ်ဘဝမှာ တော့တော့တစ်ခါကြပြီအမတ်စင်တစ်ခါကြီးရရင်နမရပါနဲ့ဒါကြောင့်ရောထံကဒီဝိုင်းဝိုင်းရဲ့ဟောအမတ်အမတ်ပေးစနေအဖွက်စည်းကိုအမတ်စင်တစ်ခါကြီးလို့ရှိရင်အမတ်ကမတ်ပဲပေးပါလို့တောင်းဆိုရရောထံမလို့ခုကျွန်တော်တင်ဆက်ပြီးမှကြတော့ဒါပါလို့ 我参加的，的都要么出国比嘛，哎玩玩不还死过？哎这里面装修来了不？就比如装修嘞、搬家嘞，是啦，还别说我就拿那个切劳机啊，就拿巴掌变比吧呗。OK，let's、okay, go。Okay. ก็ถือว่าผมว่าเป็นการแนะนําน้องนะอย่างเจ้าเสือใหญ่คือเมื่อวานไฟนั้นเจ้าเสือใหญ่ผิดพลาดตรงไหนครับมันไม่นี่แหละจรโหไอ้เท่เราเมยเราจ้ะจรเอญีเลเจ้าเสือใหญ่ก็บอกเลยไอ้จริงๆอ่ะเจ้าเสือใหญ่ช้องล้อกันเลยเจ้าเสือใหญ่โกซินียร์ไฟดาเดียวนี่แหละบาริมเนี่ยပြောจินแล้วบ่เลย บอกแล้วว่าต่อยวันจะไม่ชิปเนี่ยคือเราจะประมาททุกเซี่ยววินาทีไม่ได้ทุกอย่างเนี่ยมันมันมันจ้องจะทําให้เราโดนครับได้ง่ายๆคือเราเราจะแบบเอ้ยไฟนี้แม่งสบายหรือไฟนี้แม่งชิวมไม่ได้ทุกวินาทีเนี่ยคู่ต่อสู้มันมีพิษภัยคนอย่าประมาทแต่บางวันนั้นคือแบบก็ทาก็อะไรจะรอดืูความช่วยเลยอนายเบ้น มันนี่เป็นสักตั้มบาลีที่มาพามาสูบชิปวันไหนเนี่ยนะฮะแล้วนั่เราดูเพียวละรล้วเฮ้ยอาจีเพียวเราการอีสีเวบอกอือีสีเวทุกบาลีเนี้ยแลยเอ็ดลินุตเพียวเไม่เอาบูร์อ่ะอืมครับเนี่ยโดนก่อนแต่โดยรวมแล้วไม่เสียหายครับโชคได้ดีมากๆโชคดีมากผมนึกว่าโอ้เป็นผมนอนไปแล้วมั้งเออมันทั้งแรงถุกแกนเท่ะไรจ้ะเรา 叫谁呀？我完了，除了刚那都别了。俺老边从我们吉林省叫谁呀？多来呢？都别了。做啥事都爱别呢？都别了。叫谁呀？猪，他妈的嘛！叫谁呀？我为嘛嘞？猪太干净了嘞。哦，咕噜说的太、太赖了。我为嘛干了？我为嘛干了想着呢？这个叫谁呀？ เราเช่ว่ไจีลุสิ่ก็สี่ยากเลยนะทีแบนั้นตูวท่าส่วนตัวเอ้ในนวิโอ้โหครังน่าจะคือแบบไปซีกนอะเขาสิ่งอย่างลุกขึ้นมาสู้อ่ะเป็นคนอื่นผมเชื่อถามเแลเวเจออะไรจ้าเราตัวเมเซียจะทเป้ามายะไวที่แบบที่เจะสิ่ยาจ้เราถ้าไปแเราจะสู้ในนันนี่แบ แต่ชาลุสุฉีเราใหญ่มีเลยชีดใหญ่มี่ใจสู้ก็ถือว่าต้องยอมรั้วคือไม่เสียหายแล้วคู่ชกมันดีอ่ะอันนี้เป็นเสียงวิพาคมจัก็เราไม่เสียหายคู่ชคดีุกแก่ได้ก้าวล้วครูจะได้ก้าวแล้ถึงกะนจ้ร็ไม่เสียหายก็เราแต่พี่เราแต่แต่สีเราไม่ใช่่าเปรอะ แฟนแฟนมวยชาวเน็ตนะครับเขามองว่าอาคีฟอาจจะทิศหลังถอยมากเกินไปเอ๋อถอยมากเกินไปผมผมอยู่ที่ว่าอ่าเมื่อมวยอ่ะมันจะมีถอยมีเดินมันแบบว่าถ้าไฟได้ไฟตอนนีงตัวเรจะต้องทำตัวเราจะเออเอออะลาสิ่งที่เราจะโซเชียลมีเดียบมาบ้างเลยเอเชียก้โอืออะไรจีน จะเพลวไฟีรืว่อะไรเพลวมีอะไรก็ถ้าเกิดว่าจระเล้เว่กาเชีตัวน่าสงสาราชียลรว่เดินอ่ะมันไม่มีทางมันไม่ใช่งัวชนควายชนเมื่อกี้ยังจะเข้าไปชนกันทั้งคู่แต่มวยอ่ะพอมีเซนที่อ่ะเอ้ยจังหวะสองเราได้เปรียบนะเขาจะหาจับเราแต่เขาอาจจะหนีมากเกินไปมันก็ด้วยสไตล์ของฝรั่งเขาต็ท้ายต้นท้ายจระรอ รู้จ like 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 ักาเลยช่วยหน้า hmm> บ้ามาเ้าไปฮะได็กๆตัวนี้ตัวก็เทใจวิสโวอยาลูกสิตัวเราเลวิสุรรอดโอเวช้างตาลลูกสิตัวเราเจ็กนี่เนี่ยลาราโอเนี่ยลาราลาสิโตลาสุรศิมาพอดเขายังไม่ได้รู้พื้นฐานในการถอยแบบไหนของมวยไทยอย่างเราเออรถถ่ายกันแล้ตัวเจ้าโนรเจ้าโนรูวยไทย ท้ายไฟตัดมาเลยเงียท้ายไฟตัดมาลยงียน่าเศ้น่าเศาตัวน้นไมเลยเงียตัวเป็นจังหวะเขา้วยโอกาสเขาได้เปรียบเออเขาได้เปรียบแล้วเนี่ยแต่เน okay. okay. ี่ยต like ้องถาตาาว่าอมรเซาจีนเวกัอมาอเดยอมริกาอินเดยที่เตามาแล้วเจาเอลี่เียแต่เนียตัอมาเชะเปืน ก่อนเปลี่ยนนิดนึงโดนนับอาจจะสักแต้มเดียวก็พอเพื่อที่จะให้นักมวยได้มีมาเพื่อแบบได้รับชัยชนะได้ประการที่และวโอเคอ่ะเพื่อซีบอเลยี่ดการแต่ก็แตเก็โอ้ไฟตากะเราดาวที่แม่เส้นข่ายแม่แม่เส้นยี่แม่เส้นยี่ข่ายบอลเลยผตทแมาแล้วไปอยู่เออตทแมาแล้วไปอยู่ดสี่ ผมเส้นจีที่เด้ไฟตางกันว่าแต่ชุทาวร้านอะบอนนี้บใช่มันจะได้สนุกไม่ใช่ว่าโดนนับแล้วคือแบบคือจบเลยอ่ะวันนั้นคือเจ้าเสียใจ้วากินละเกาแม่เลยเด็กกัลอะคูอะคูเลี้ยสวยมาเลยอม่เส็นตะขายจีที่ยีการทีโ่สิ่งเพื่อปีกาวีเลยแต่ามาไปจแมาไปเปิดครยเลย राजा တမဘက်ပြောလို့ရှိရင်ဟိုတော့တောင်ကျတဲ့ဖိုင်တာကျတော့ဟိုဘာလဲအသက်ရှင်တယ်အသက်ရှင်နေခြံသွားတော့ပေါ့ကပြောရဲသူ့တက်အားပိုပြန် cứuza ရင်တကယ်လို့အမစီရေကချတဲ့ကောင်ကတကယ်လို့ပြန်ထပြီးပြန် cứuza လို့ဆင်သူ့တက်အားအသက်ရှင်နေခြံသွားမှာပေါ့အဲ့လိုသာပြောတာကျတော့အဲ့ဒီအဲ့ဒီ นับเต้มเดียวนะอเอาแบบง่ายง่ายคือน้บเต้มเดียวเนี้โอ้เจ้าเสือผมคิดว่าเจ้าเสือไหนนะฆ่กันแล้วก่อนที่เขาจะโดนนับอาวุธยังไงเขาได้ยังไงนยกที่โดนนับนะเรามาเฉลี่ยกันแล้วยกสองยกสุดท้ายได้เสียยังไงอะไรเนี้ยผมก็คิดว่ามันน่าน่าคิดก็ววนหวนผู้ใหญ่นิดนึงถ้นาเจ้าจารย์ตะเกิ้ลอดีตปวยมาะเลเจ้าเสืออาเมช่การที่ีปต้นมาเป้ต้นมาเป้เป็นแม่สุนีเจ้าเสือใหญ่ก็ လိုကျန်နိုင်ကျန်နိုင်อ่ะមែនទីព្រោះចរទីធូរករទីលរាជីចាតាជីអំឡាជីករធូរចិត្តទេអម័តទីပြប៉ោပြណោចាសាពីរចូលសៀនណៃណៃណៃនៅអេអលីមទៅហូចទៅឯកលតម័ពេលទៅលុះឈីមកល มันาจจะสนุกวันนี้ใช่แล้วเหมือนแบบจากเกมที่สนุกเหมือนแบบต้องอีกฝ่ายต้องไล่ต่อยู่คนเดียวใช่แต่จะมาเลเปวยกันจิู๊กัก้าวไม่ไล้ไม่หดสียเลเแล้ถาจะเลก็ไม่ใช่กันจที่อยาไว่าไล่กันใุ่นเลยอะไรเลย好了ไอ้ที่ปมาไอ้ีไอ้ที่ปมาท่นยเป็นจิแล้วกูรู้สั่นนานายดวยละนายเขาไม่เอา ช่ถ้าดดดเดี๋ยวไฟต่อไปผมได้นะับผมก็จะหนีเลย <c oughs> มันก็เป็นเป็นเป็น,ปน,ปนรายการที่ไม่สนุกเพราะเราอย่างเราจะเราจะเราเราพอใจเราพอใจตุกแกม่เราเอบมาเสียยิ่แค่เสีตุกี้รอแม่เนี่ยตุ๊กตุ๊กแปลว่ากี้แรบตุ๊กทุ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 กตัวให้แฟนๆที่ดูเราอ่ะ ได้ภูมิใจสามยกคือแม่งต้องดูเดือดทั้งสามยกแบบปรามันจะประมาณเนี้ยครับก็อยู่ที่วันจะเป็นชีพครับก็ผู้ใหญ่แล้วสามยอดเราจะรอปรตตาเรียกคลาจีเนี่ยทุกชีวะเราคจำจาหมวกอะไรติดตัวเราจะทำอะไรกูลาจีเร่เปรตตาการเราปวดใจตัวหมวกเองก็จะบอกว่าเราสั่งโจลนี่เราปวดใจ จแค่ไม่ไฟตาไมาสนใงแค่ที่ตมันโครก็สามเปอร์เซ็นปปอรนต์แลวก็ครับมดความคิดส่วนตัวของนักมวยเล็กๆอาจจะไม่ได้อะไรมากหรอกครับความคิดส่วนตัวใช่อาจจะไม่ได้ถูกกับองค์กรก็ไม่เป็นไรครับจะแล้วจะรเราต้องไฟตัดตินเลยเขาสนเจเปล่าเลยเพาว่าอพื่อพคสีเนี่ย อาไปสิจ okay. ่ายใช่ไหมเลยจ่ายว่าเ้าตัวเอ็มีินได้เปล่าว่าตัวเาสตัวต้โซรืเล่าตัวแกก็ได้พูดแกทำดีใช่ไมแค่แได้พูดได้แน่นนะแล้วตัวตัวเอ็มีินไอ้เปล่าตัวเขาแลวโอเคแล้วเขาเจออรเาแล้ว好แ้เป่าต่ก็เราเปล่าแม่发达เออไม่สิ่ လဲစင်ရီချာချိလို့ရှိရင်အဲ့လိုထိုးတာကြတော့909 909ပြားဒါပဲတော့လက်လေကောင်းမြတ်ကိုလူစစ်တာ909နဲ့အဲတချိလို့ရှိရင်ဟိုဘလဲပွဲတော့ပြီးသွားတာဟိုဘလဲအတန်မဆဲဘူးကွာအဲ့လိုမျိုးပြောရှိတယ်ခွန်လာတော့သာပြောသလိုမျိုးပဲကိုကိုလာကြည့်တဲ့ပိတ်သက်တယ်ဟို မကေ ab, ာတ okay, ိက si no ျခံပြီးတော့ဘောတော့လာချစ်ရပြတာတဘောကြောင်းပုံချစ်လို့ကိုချမ်းပြမဘောတဲ့ Okay ဒါတော့လွထိုင်ရဲ့အမြင်ပါတွတော့လွထိုင်အလုချုံကပြောမယ်ဆိုရင်တော့ဝါအခွက်စီးကိုလည်းဟိုအမတ်အမတ်ပြတဲ့အခွက်စီးကိုဒီကလောညတော့ကြတော့ရှိရင်နမတ်ပေးပဲနဲ့ဓမ္မပဲပေးဓမ္မပေးလို့ရှိရင် 我那当家嘞搞家咯，还带出来要炒卖了，我就是、uh。我边边做茶路，就边做茶路和奶妈了，我嗯，就边做茶路和人洗地了，我哎呀！这个老大，你买了白露新，你买了白露我搞，我搞我打啊，比如 ကာကာသာဟောကအဲ့ဒီတော့မသူတော့ဟိုတေးတိတ်ကခန်းစက်ပဲစင်မီရောနတ်စောနတ်စောဖိုလ်အဲ့မတဘောအဲ့မတဘောဂျာတော့လုထာသူအမီမှာဂျာတော့ပွဲအားကြည်လို့မကောင်းတော့ဒါတော့သူဝါတော့တောက်ဆိုတောက်ဆိုရပါတော့ဒါကတော့အဲ့မဖိုက်တာနော့ဒေါချိလို့ရှိရင်အမတ်စင်အမတ်တမတ်ပဲပြတော့နမတ်မပြတဲ့အဲ့လိုမျိုး จำมาแล้วจำมาแล้ววันนี้ตลอดทีเดไฟท์เตอร์จ้ะรอโหอะแทสลาจะ6ซ้ายจ้ะรออือวันก็กาตูวะไฟท์เตอร์ติ๊ดๆเล็กๆเตี่ยวเนี่ยเนี่ยดูจ้อดาเวะแหละวันก็เล็กขันล่ะมะขันล่ะสุรารอวันตัวบอๆเด้ทีโอเคด่าเรารู้ถ่ายเอี่ยมเลิ๊บป๊าดิเอี่ยมอ่ะแหละ ဒီဖတ်တာရွှေဘာဘတ်အနေတစ်ပေါ <laughs> ်လာ။ဒါကျွန်တော်လက်ကြည့်ရပါတယ်ဒီပွဲမှာ။တော့000ကောက်ပါလေကြောက်လို့စင်တော့ကိုလိုစရနိုင်လာနိုင်လာတို့อ่ะအမအမဘယ်လိုယူရလဲဆိုတော့တို့อ่ะနားလဲတော့အဲ့လိုမျိုးစုပလန်တ်ဒီเน့လာပြီးတော့စုပလန်တ်တို့လာပြီးတော့ခုန်င်းသွားတော့ဟိုထိုးသွားရတော့ကြောင်ရမယ်ဆိုတော့919လား 带表了，那这么高的啊？呀，不是说难难难难的，那都都咋办喽？都代表了么？们表了不比我们嘞？我出来不嘞？我把来看日本，看那出来少来出来少来那好搞，江西啊有人就景点啊，江西啊奶宁了来来出，来出、嗯、了来。 तो 나다운자러래 तो 얘낸다보다뭐가깨전화했든샘무가디라봐봐다로타야어면리바오케이솔릭슈퍼레티미아티마레